ประโยชน์ของแก้วมังกรที่ดีต่อผู้สูงวัย รู้หรือไม่ว่าแก้วมังกรไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์และความหวานผลไม้ชนิดนี้เต็มไปด้วยสารอาหารที่เหมาะสมกับความต้องการของผู้สูงวัยช่วยสนับสนุนการมีชีวิตที่สดใสแข็งแรง และสมดุลยิ่งขึ้นในทุกวัน แก้วมังกรอุดมไปด้วยไฟเบอร์ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหารลดปัญหาท้องผูก และช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพผู้สูงวัยสามารถเพลิดเพลินกับสุขภาพลำไส้ที่ดีได้ง่าย ๆ ด้วยผลไม้นี้ ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินซีในแก้วมังกรช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และลดโอกาสในการเจ็บป่วยผู้สูงวัยสามารถป้องกันปัญหาสุขภาพได้พร้อมกับรักษาระดับพลังงานในแต่ละวัน อีกหนึ่งประโยชน์สำคัญคือแก้วมังกรมีดัชนีน้ำตาลต่ำเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานและปัญหาสุขภาพอื่น ฮ่าฮ่า อย่ารอช้ามาร่วมเปลี่ยนสุขภาพของคุณ หรือคนที่คุณรักด้วยแก้วมังกรวันนี้จับคู่กับโยเกิร์ต หรือทานสดๆ ก็อร่อยพร้อมเสริมสุขภาพในทุกคำแล้วสุขภาพดีจะอยู่ไม่ไกลตัวคุณ แอปเปิลสีแดง